E ของเรานะคะก็ามาทำเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะทําผัดผัดแต่ว่าไม่มีถั่วงอกก็เลยไม่ได้ผัดค่ะอันนี้ก็จะมีแกงของแม่แบบนะคะโอ้โหน่ากินมากเลยของเราเอะมีข้าวปั้นนะคะนี่แล้วก็มีปลาลาบองด้วยค่ะมากินข้าวค่ะแล้วก็มีแฮมมีแฮมด้วยวันนี้ก็หลักปีที่ เก็บได้แล้วอันนี้ก็หลังปีในสวนเนาะเนี่ยพ่อมาข้าวนี่ข้าวเนี่ยฮะทำพ่อข้าวเนี่ยรอดทำข้่วให้เหรอวะโอ้รอดทำอนิอี้กินเลยให้ได้แล้วรอดกิน,นข้าว,าว,วอันไหนแล้วลูกหืมรอดทำข้าวให้พ่อเหรออืเอาแล้วรอดกินอันไหนอ่ะแบ่งกับพ่อเหรอนีสิข้าวหรือว่าให้แม่ตักข้าวให้หนูใหม่ห

ให้เกิดก็ไปกินดิแล้วก็มุดเข้าไปสิแม่ให้เกดก็ละวาดอย่าทำอะม่ออย่าทำอย่ายอยอย่าทำออย่าทำอ่าอาทำ่าอา หนูหนาวแก้วนี้กินกินน้ำชากันเนาะวันเนี้ยเด้จะกินน้ำจะกินตับไปจะต้มอ่ะเดี๋ยววันนี้วันนี้กินน้ำชากัน,อ,น,นอ่ะทำไปสิลุ้นทำไปด้วยหรอเดี๋ยวนะมัดผมให้หนูก่อนอนูาแม่มัดผมให้หนูแล้วทำไมนหนูชอบแกะออกแล้วหน,นูไม่ได้แกะนะ

นเนีกกินหมูชองอ่ด้วยนะแม่ทำนะ,ะกินกันมาก,นากินข้าวกันอ้าวแม่ลืมช้อนหรอเปล่าเนะอแม่ะนะมแตายแล้วแม่ลืมช้อนแม่ชอบลืมช้อนเนาะใช่แม่ชอบลืม

เป็นยังไงเนาะฮมนัวถ้าเป็นเตี๋ยวฉันค่ะแม่ค่ะอยากลองก็ลองดูอเหนียวอืมเผ็ดท <c oughs> อบบอกแล้วว่าเผ็ดมากนอกจากถ้าไป็นเตี๋งวันเลย สอขัขับไม่ร้ไม่รนี่ค่ะมะเขือนี่แม่หม่ได้กินปลาบองแค่นี้แม่หมั่ก็ดีใจแล้วเนี่ย อ,อ่ะตบิริได้กันตรงนีอ้อันนี้กระหล่ำปีที่แม่ปลูกพออ่อกระหล่ำปีจากสวนรกระหล่ำปีอันเนี้ยอร่อยนะ

ซมเก็ได้นนั่นจะกา็าไ่ไหมนมนจร้สึมจะไมห้ำจะซอิจาบอกว่าข้าวโอนิกุโอนิกิริที่หนูทำกับน้ำชาเข้ากันไหมอร่อยไหมอะไรเงี้ยพอแว่งเลยบอกว่า ข้าวของหนูอ่ะเข้ากันกับมีซซุปมากกว่าถูกเาจ้าไม่ใช่ชีสแชินข้าวไอ้้อืรับผิต็อืมลองกินนี่เลยอูาหชอบกินอืมนี่เอาอุตสาหทำให้อืออพี่่าหนน มต่อจอยไดมต่อจได้แปลว่าเอาอีกอ่ะเอาเพิ่มอะมตโชว์เนี่ยทำอะไรี่ตันะสองสาวญี่ปุ่นแม่ตรงนี้อองงี้ยตั คำส,สั่งฮจาสายโกคัมไปสิมงข้าบะมั้ข้าวบะเส้นชิ้นคัมไปคัมไปแล้วไม่กินเราเ้าวยข้าวอาากีก,ก,กอกร้าวี キャベツがいいなままのキャベツ,キャベツまだあったねパパ、また明日もおにぎり作ってあげるね。お願いしますにも作っ ข้ามันทําเป็นเหรอเห็นคัมเบสือใบหน้าในอันนั้นกระป๋องเนี่ยยั่วเซลุกยิ่งกว่าแกอู้สิเดี๋ยวยั่วเซลุกต่อไม่ไหวยั่วเซลุกต่อไม่ไหวจ้ะต่อมาขี้เงียบในกระป๋อง จริงขขจริงแม่จะทอดไก่อีกอย่างหน,นึ่งแต่ขี้เกียจล,ละดอนกิริเจาตัวมอ่มอมอารอเตัวกิถามจริงอ่ะจ,จะใส่ก็ได้แต่ว่าไม่ได้ใส ้าที่พิจิตส่วนมากจะใส่ปลานะใส่ผักหลายชนิดมากเลนะนี่คือผักในสวนของเราทั้งหมดวันนี้เราไม่ได้ซื้ออะไรคนะือเราใส่เดี่างเดียวเดี๋ยวแม่เอากระับปีให้ เดี๋ยวแม่สอนให้น้ำมะนาวอ่ะทำยังไงอ่ะแล้วพรุ่งนี้จะสอนที่ไหนนี่นะวันนี้นะนเี่นะวันนี้นะก็อกกินเลยพ่อเอี่รสิาแม่เก็บผักมาในเหนือใช่ไหมหนูอาจทำข้าวปั้นไว้รอแล้วก็เอาน้ำเอาน้ำชาวมาบริการสวยมาก เรื S 2> <S 2> <S ่องของหนูอะบอกว่าหนูทำเป็นประจำอยู่แล้วลูกแม่ที่พูดเก่งจริงเลยช่ะโอเคม้่อตอนรับเสน็อนนี่กิ่น่กะหนูอะบอกว่าคุณครูสอนมาทำข้าบ้านนะปุ๊คูใช่ไหมะ สอนวันที่หนูไปทํำแคมปิ้งไงที่หนูไปนอนที่โรงเรียนใช่ไหมล่ะไม่ใช่ใช่สอนวันนั้นแหละคิดว่านะคาเดย์ต้องทำยังไงคาเดยเหแม,แ,มแม่แม่สอนให้โหนี่แม่หม่นี่กินอยู่เหมือนอยู่เมืองไทยจริงเลยะไม่ขาดอหารไทยที่ของเรานี่แบบสมบูรณ์มากๆแล้วแม่หม่ก็ฮุยที่ทำปุ๋ยหมักไปเรื่อยๆอค่ะ ทำปุ๋ยทำปุ๋ยหมักในดินของรเราไป,ไ,ไปเรื่อยๆไงก็เลยงามว <c oughs> ักทองของเราอ่ะ <c oughs> กินได้แล้วนะ <c oughs> เอาที่นีิจิ้มสิดูกเนี่ยเอาซ่อมจิ้มก็ได้แล้วก็ได้กินง่ายๆไงย j a p a n ค s e c o m f คา t j a p a n e s e Kabucha Gohan ด้ืม <c oughs> ๋ยวเอา๋ยวาเอฟักทองไปให้แม่ด้วยฟักทองเต็มเลยน่ะโอ้โหแก่แล้วฟักทองญี่ปุ่นปกติต้องลูกเล็กใช่ไหมแม่แบบผูปผูกอย่างนี้หัวยังใหญ่อ่ะนั่นนัะก็ทำให้เรากลัมา่ใจนเนี่ย

พี่จิกำลังเปลี่ยนผลของพี่จิตอนนี้าาพ่อแอนช่วยล้างจานนะคะแม่เจ็บมืออยู่แสบมือนัาวาอา่าแกงพี่พจีดูดูชอบแกงพี่จิโอเควุ่นวายมากๆนะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะนัาวาสวัสดีคุณลุงค,คุณป้าส,สวยๆไปจับไข่พี่จีทำไมสวัสดีคะ่คะ